วันนี้นะคะพี่ออยไม่ได้มาแค่คนเดียวพี่ออยพาฮีโร่ตัวจริงมาด้วยฮีโร่คนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ สืบสวนสอบสวนปราบปรามนะคะทางด้านของอาชญากรรมทางไซเบอร์หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะโดยเฉพาะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะจะได้เจอพี่อ้อนะคะต้องเรียกอย่างนี้เลยว่าพี่อ้อนะคะหรือว่าทางด้านของพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดนะคะเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมเทคโนโลยีค่ะ หรือแล้วก็ยังเป็นทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วยนะคะวันนี้ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่แล้วค่ะพี่อ้อทักทายน้องๆหน่อยค่ะ
ครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 1นะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับ ผู้บังคับบัญชาเพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับและที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือน้องๆนักศึกษา มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับทาง ตำรวจภาค 1นะครับที่กรุณาให้เกียรติผมนะครับได้มาเป็นพิธีกรแล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์ครามหรืออาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งนับวันเนี่ยจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับและเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวประชาชนมากนะครับเพราะเรามีโทรศัพท์มือถือนะครับมันอยู่กับตัวเรา 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยมิจฉาชีพหรือคนร้ายในโลกไซเบอร์เนี่ยก็จะพยายามกระทำต่อเราหาวิธีการได้หลายรูปแบบนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาขยายความนะครับจาก Presentation ที่ทุกท่านรับชมเมื่อสักครู่นะครับแต่ก่อนที่ผมจะแชร์ประสบการณ์เนี่ยผมมีคลิปสั้นๆประมาณ1 นาทีนะครับให้ทุกท่านได้รับชมพร้อมกันครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ โอเคค่ะไปรับชม
แรกเนี่ยมันจุกที่คอหอยนะครับคือโอ้โห คนร้ายเนี่ยนี่คืออาชญากรรมเทคโนโลยีประเภทหนึ่งนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องล่อลวงทางเพศนะครับซึ่งคนร้ายพยายามให้น้องในคลิปเนี่ยปลดกระดุมนะครับทีละเม็ดทีละเม็ดเพื่อที่จะดูเรือนร่างสัดส่วนของน้องเขานะครับ
แต่ที่ทราบมาว่ากระดุมเม็ดนี้นะคะถือว่าเป็นกระดุมที่ดึงสติของน้องผู้หญิงคนนี้กลับคืนมาเพราะว่ากระดุมเม็ดนี้ค่ะเป็นกระดุมที่คุณแม่เป็นคนเย็บให้ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยเขารอดพ้นจากเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะ
ครับและสิ่งที่ผมจะนำเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือไซเบอร์ครามนะครับผม อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบว่าอาชญากรรมเทคโนโลยีในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เข้าใจง่ายเลยมีอยู่3อย่าง3เสียนะครับเสียที่1เสียระบบครับ คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์โทรศัพท์อุปกรณ์ ทางเทคโนโลยีเนี่ย ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ หรือที่เรารู้จักกันคือถูกแฮ็กถูกแฮ็กถูกแฮ็กยังไงครับหนึ่ง ตั้งรหัสที่คาดเดาได้ง่ายนะครับ วันเดือนปีเกิดชื่อตัวเองบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือในการตั้งนะครับ อันนี้คนร้ายแฮ็กได้ง่ายมากนะครับ ประการต่อมาคือ phishing ครับเขาจะส่งลิงก์มาให้เรากดนะครับ หลอกให้กรอกล่อให้กด จากนั้นก็ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งเราจะสูญเสียอะไรครับหนึ่งข้อมูลส่วนตัวนะครับ หรือเรียกว่า Data Privacy นะครับ ก็จะข้อมูลเราไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันส่งผลร้ายต่อเรานะครับ อย่างที่สองก็คือ บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราถูกแฮ็กบัญชีสื่อสังคมออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line อะไรก็แต่เขาสามารถที่จะทำอะไรได้อีกนะครับ เช่น เอาบัญชีเราไปด่าคนอื่นนะครับ หรือไปแชทขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เจอกันบ่อยมาก
นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องการแฮ็กนะครับ ถ้าเลยเถิดไปถึงแฮ็กบัญชีธนาคารนะครับ หรือแฮ็กบัตรเครดิต อันนี้ความเสียหายสูงมากคือเงินหมดบัญชีเลย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งคือเสียระบบนะครับ เสียที่สองครับ เสียเงินครับ การโกงออนไลน์ทุกรูปแบบนะครับ เริ่มตั้งแต่อะไรครับน้องออยซื้อของไม่ได้ของ นะครับหรือซื้อของได้ของไม่ตรงปก
ใช่ใช่
มีเคสที่บกปทผมเป็นรองผู้การอยู่ปท สั่ง iPhone นะครับ ได้ข้าวหลามมาหนึ่งบ้อง นะครับมีเรื่องจริงนะครับเนี่ย
หรือว่าตามที่เคยมีข่าวที่ว่าสั่ง iPhone เหมือนกันแต่ได้เป็นเขียงมา
อะไรประมาณนี้นั่นคือเสียเงินนะครับแล้วก็มีอีกหลายหลายหลายแบบเลยเช่น
ค่ะ
หลอกให้ลงทุนแชร์ออนไลน์ แชร์ลูกโซ่นะครับ หรือ หลอกรักออนไลน์เคยได้ยินใช่ไหมครับ romance scam นะครับ ที่ชาวผิวสีมาหลอกเป็นฝรั่งเป็นชาวตะวันออกกลาง แล้วก็สร้างโปรไฟล์หรูหรานะครับแล้วมาจีบผู้หญิงไทย จากนั้นก็เริ่มมีมุกให้โอนเงินโอนทองนะครับ พอมาปีที่แล้วเกิดขึ้นมาอีก hybrid scam นะครับ หลอกรักชวนลงทุนนะครับ อันนี้จะเป็นชาวจีนนะครับ แล้วก็สร้างโปรไฟล์เป็นอาตี๋อาหมวยนะครับ หลอกจีบจีบเสร็จทำไงครับ ล่อให้ไปลงทุนในแอปพลิเคชันปลอมที่เขาทำขึ้นมานะครับ แล้วก็โกงเงินจากเหยื่อนะครับ สุดท้ายเรื่องการหลอกลวงอีกอย่างหนึ่งที่คนไทยโดนเยอะตอนนี้ก็คือ call center นะครับ ซึ่งมีการพัฒนารูปแบบรายวันนะครับทำให้ตกใจพัสดุไปรษณีย์ตกค้าง ของที่เราเจอ ในพัสดุเป็นเอกสารปลอมเป็นยาเสพติดเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ให้คนเนี่ยตกใจแล้วก็ ถ้าคุณบริสุทธิ์คุณโอนเงินมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหลังๆเริ่มมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ใช้ deepfake นะครับ เอาหน้าของตำรวจนะครับแล้วขยับปากโดยใช้เสียงของมิจฉาชีพ ผมเองก็ถูกโดนมาแล้วเหมือนกัน
โดนมาแล้ว พี่อ้อโดนมาแล้วนะคะถ้าใครที่แบบว่าได้ติดตามข่าวสารเอ๊ะทำไม
ครับ
หน้านิ่งมากเลยอ่ะแต่ปากขยับไปบางคนอาจจะเจอในรูปแบบที่แบบเป็นเสียงผู้หญิง
ใช่
ก็มี
ใช่ครับก็เนี่ยก็คือเขาพัฒนา รูปแบบอยู่โดยตลอดนะครับอ่ะเราไปสองเสียละเสียที่สามครับเสียเนื้อหานะครับเสียเนื้อหาคืออะไรครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการนำข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่เป็นความผิดตามที่กฎหมายได้บัญญัตินะครับทั้งพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างแรกเลยนะครับ fake news หรือข่าวปลอมนะตอนนี้เข้ามามีบทบาทกับประชาชนมากนะฮะเพราะเรามีโทรศัพท์เรารับข้อมูลพอเรารับข้อมูลเรานึกว่าเรื่องจริงเราส่งต่อเราเชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่หวังดีนะครับแล้วก็การนำเข้าข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องลามกนะครับเรื่องความมั่นคงนะครับหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องความผิดบูลลี่เพื่อน
ค่ะ
และทักษะความรู้ทางเทคโนโลยีที่เชี่ยวชาญ ทำให้ตกเป็นผู้เสียหายในหลายรูปแบบ ด้วยกัน ในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของภาครัฐ ถึงแม้จะได้มีการมุ่งเน้น ไปที่มาตรการในการปราบปรามอย่างจริงจังแต่สถานการณ์และสถิติเกิดขึ้นของคดีก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง และนับวันก็จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ตำรวจภูธรภาค 1ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงเกิดแนวความคิดในการบูรณาการ การทำงานร่วมกันกับสถาบันการศึกษา เพื่อให้เยาวชนนักศึกษาและประชาชน ได้มีความรู้ ตระหนักถึงปัญหาของภัยคุกคามทางด้านเทคโนโลยี โดยจัดโครงการอาสาสมัครเยาวชนคนรุ่นใหม่ป้องกันภัยทางไซเบอร์ หรือ Cyber Team Hero เพื่อเป็นการสร้างช่องทางการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และขยายเครือข่ายผ่านนักศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความ
เลยนะคะขอเรียนเชิญสื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยค่ะ และน้องๆในห้องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสักขีพยานนะคะในการลงนามบันทึกนะคะข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการงานวิจัยการพัฒนานวัตกรรมและการมีส่วนร่วมในการป้องกันปัญหาอาชญากรรมค่ะระหว่างตำรวจภูธรภาค 1และมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะ
ครับชุดที่2นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้กำกับการขึ้นไปนะครับผู้บริหารมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เรียนเชิญเลยครับท่านรองผู้กำกับการท่านผู้กำกับการแล้วก็รองผู้บัญชาการครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
มากเลยนะครับ เป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหาลัยรังสิตครับเจ้าแม่กวนอิมครับ หนักมากนะครับท่านครับ
นะคะยังสามารถที่จะไปส่งต่อนะคะไปสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะว่าใครที่อยากจะเข้ามาเป็นฮีโร่ของเราในครั้งนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเรายังเปิดรับสมัครอีกมากเลยหรือว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่เกิดปัญหา สามารถนะคะไปติดต่อได้ที่สำนักงานกิจการของมหาวิทยาลัยรังสิตได้นะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอาชญากรรมถูกลักขโมยหรือว่าแม้กระทั่งปัญหาของไซเบอร์ที่เกิดขึ้น
ครับก็จะมีเจ้าที่ตำรวจให้ความร่วมมือนะครับในการช่วยเหลือทางด้านทางคดีนะครับกับน้องๆครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันนะคะซึ่งก็จะมีสักขีพยานเป็นน้องๆนักศึกษานะคะ และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณนะคะการแสดงโชว์ค่ะจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษปราบภัยรีอริศัตรูพ่ายนะคะตำรวจภูธรภาค 1ค่ะซึ่งการแสดงนะคะก็แบ่งเป็น2ชุดนะคะพลโจมตี4ค่ะเปิดตัวนะคะโดยการโรยตัวแบบ โรยตัวด้วยเชือกนะคะแบบ rappelling นะคะ ส่วนโชว์ที่2ค่ะก็จะเป็นพลซุ่มยิงนะคะก็คือพลโจมตีสาธิตการยิงปืนฉับพลัน5ท่าค่ะ และพลซุ่มยิงนะคะสาธิตการตรวจการและการทำการยิงนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆหน่วยคอมมานโดทุกท่านด้วยนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ เราจะขอส่งต่อนะคะให้กับทางด้านของ ศิลปศาสตร์นะคะจะมีการแสดงต่อนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะได้